<laughs> พลังสูงสุดใน map นี้ได้มาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อย พลังที่พูดถึงนั้นนั่นก็คือ พลังแห่ง Grandmaster ที่มาอยู่ในตัว Cosmic ที่ damage น่าจะสูงที่สุดในตอนนี้ damage 200,000 DPS 400,000 ได้ Grandmaster มา Grandmaster นั้นคืออะไร คือ trait ที่มาใหม่ เป็น trait ที่เปิดหายากที่สุด 0.04% trait นี้ทำอะไรได้บ้าง trait นี้นั้นเพิ่ม damage 100% 1 เท่าตัวนะฮะ ความเร็วเพิ่มขึ้นอีก 100% ระยะเพิ่มขึ้นอีก 50% แต่ว่าราคานั้นเพิ่มขึ้น 2 เท่าตัวนะครับ 200%นั่นคือปัญหาครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็น Cosmic ที่มีการอัปเกรดหลายเลเวลนะฮะ เลเวลหลังๆคือเป็นแสน ผมจึงใช้ตัวนี้มาครับ ไม่รู้ว่าโดน nerf หรือว่าเปลี่ยนอะไรไปหรือยัง ตัวนี้ถ้าจำกันได้นะฮะ ตัวนี้คือจะเป็นการเพิ่มเงินให้กับ unit เราที่สร้างเงินนั่นแหละ แต่ว่า skill ที่เป็น ability ของเขาคือเป็นการอัปเกรดให้ฟรีนะครับแบบ random Spotlight ต้องมานะครับ เพราะว่าต้อง slow หน่อยให้สมุไร carry ไปก่อน ไม่แน่ใจว่าจะรับมือไหวหรือเปล่าได้กี่ wave นะฮะ ต้องรีบวางตัวนี้ให้ได้ Cosmic Grandmaster นะครับ หมดไปกี่ Robux ไม่ต้องพูดถึงครับผม <laughs> เป็นอะไรที่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกว่าจะสุ่มตัวนี้ดีที่มาเร็วนะ Godly ตัวนี้ที่เรานั่งเปิดกันเอามาใช้กัน คือไม่ค่อยมีประโยชน์เลย 2 ตัวนี้ ไม่ค่อยเก่งเลย คือมันเท่เท่อย่างเดียว โมเดลสวย มาลองดู Grandmaster Grandmaster เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว และนั่นคือพลังของเน็ตหลุด ครับผมช่วงนี้เน็ตหลุดไฟดับบ่อยมาก เซ็งมากๆ นั่งเล่นอยู่ไฟดับ ที่อัดที่คือ <laughs> อยากจะลอง แน่นอนระดับ Grandmaster ต้องเจอกับ Nightmare Spotlight แล้วก็นักวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมฮะ วางไปก่อน วางไปก่อน เราต้องการเงินก้อนผมว่าสมุไรมาดีกว่าครับผม มาช่วยนะครับ <laughs> ไม่ทันครับ ไม่ทันครับ ทุกอย่างมันไปเร็วมาก อัปเกรดให้ฟรี cooldown 120 วิ เหมือนจะนานกว่าเดิมใช่ไหม คือเขาอัปเกรดให้แบบ random นั่นหมายความว่าตัวอื่นต้องเลเวลเต็มก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยวางตัวนี้ จะได้อัปเกรดให้เขาคนเดียว ไม่อย่างนั้นคือสุ่มไปโดนตัวอื่น สปอตไลท์อัปเกรดหน่อย 350 500 slow นิดนึง carry กันไปก่อนนะ 3,500 3,500 โอเคครับเหลืออีก2ตัว สู้ไหวไหมเนี่ย slow ก่อน เดี๋ยวดูไม่ทัน พอไหวอยู่ พอไหวอยู่ ตัวนี้ 5,000 ตัวนี้ 6,000 โอเค ได้มา 12,000 อันนี้ 6,000 ยังไม่เต็ม อันนี้ 5,000 อัปเกรดไป ก็ยังไม่เต็ม 15,000 โอ้โห อ่ะ carry ไปก่อน carry ไปก่อน 17,000 อ่ะตัวนี้ 15,000 ไป เลเวลเต็ม อย่างนั้นตอนนี้รอครับ รอ 25,000 ฮะ ทุกตัวเลเวลเต็มยกเว้นตัวนี้ น่าจะขั้นสุดท้ายละ 10,000 เดี๋ยวเราวางเจ้านาฬิกาแล้วก็กดใช้ skill ได้ไหม 25,000 29,000 โอเคครับ มา เจ้านาฬิกาของเรากลับมาอีกรอบหนึ่ง อยู่ตรงนี้เลย ปุ๊บ ฮะ อ๋อลืม ราคาวางเท่าไหร่นะ 45,000 ต้องการอีก 45,000 25,000 บวกกับ 45,000 เป็น 70,000 โอ้โห ราคาวาง 70,000 ครับ ราคาวาง 70,000 อ่ะโอเคอ่ะเก็บเงินไปก่อนเก็บเงินไปก่อนนั่นแค่ราคาวางนะ นั่นแค่ราคาวางนะครับ พลังของ Grandmaster นะฮะ 84,000 ครับมาเลยครับเจ้านาฬิกา ราคาวาง 70,000 ปุ๊บ โอ้โห ดูแอนิเมชันซะก่อนฮะนี่คือแอนิเมชันในการเปิดตัว ไม่รู้ว่า damage จะรวมให้ไหมนะตรงนี้ดูสิ damage เริ่มต้น 80,000 ครับ <laughs> damage เริ่มต้น 80,000 ระยะ 60 cooldown 1 วิ อันนี้ไม่รวมกับอันนี้ด้วยอีกนะ skill ของเขานะครับถ้าครบ 100% โจมตีอีกเท่าตัวหนึ่งอ่ะ 80,000 ก็กลายเป็น 160,000 นะครับนั่นคือ damage 10,000อ่ะเลเวลเต็มเช็คอีกรอบหนึ่ง เลเวลเต็มเลเวลเต็ม เลเวลเต็ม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 นี่คือ skill ในการอัปเกรดฟรีนะครับกดปุ๊บ ได้ครับ ตอนนี้ damage 90,000 ระยะ 64.5 cooldown 0.77 วิ รอฮะรอ 2 นาทีครับสปอตไลท์มาวางข้างหน้าแล้วกันนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะโดนลบ ครั้งที่แล้วโดนลบไปอัปเกรดมาคือ หายเปล่าเลยมา skill ต่อตอนนี้ damage 100,000นะฮะระยะ 67.5 cooldown 0.62 วิ พลังแห่ง Grandmaster อัปเกรดฟรีต่อขั้นต่อไป โอ้ประหยัดเงินไปเยอะ <laughs> ประหยัดเงินเยอะมากตอนนี้ damage 126,000 นะครับ damage 126,000 ระยะ 70.5 cooldown 0.5 วิอันนี้ใช้เงินได้ไหมใช้ไปก่อนแล้วกัน ได้ฮะโอ้โหเหลืออยู่ 70,000 จาก 200,000 กว่าเมื่อกี้เลเวล5แล้วตอนนี้ damage 136,000 ระยะ 75 cooldown 0.42 วิ อัปเกรดฟรีไปอีกหนึ่ง เลเวล6แล้ว damage 150,000 ระยะ 79.5 cooldown 0.38 วิ 202,000 ได้ยัง โอเคได้ฮะโอ้โหเงินหมดเลยตอนนี้เลเวล7 damage 180,000 ระยะ 82.5 cooldown 0.34 วิ ต้องดูบอสครับบอสคือแบบโกงเวอร์เลือดอย่างเยอะเกราะอย่างหนา แถมลบ unit ได้ตอนนี้ต้องมาดูว่าจะเลือกตัวนี้อีกไหมเพราะว่าวางสปอตไลท์ไว้เยอะมากสปอตไลท์เพียบเลยนะฮะข้างหน้ารอดักตรงนี้เลเวล8ครับตอนนี้ damage 203,000ฮะระยะ90 cooldown 0.33 วิโอ้โห DPS 690,000 อ่ะแล้ว skill ถ้าเกิดเต็ม100นี่คืออีกเท่าตัวหนึ่งนะ 690,000 นี่คือเป็นล้านแล้วอ่ะใช้เงินอัปเกรดน่าจะไม่ไหวแล้วมั้ง100,000ก็เป็น 300,000 ใช่ไหม ขั้นต่อไปอัปเกรดใช้ 300,000 นะครับ คือแบบไม่ได้เดินออกมาเลย ลบ HP หายไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูครับ ละลายไปละลายไปศัตรู อ่ะอัพฟรีไป ตอนนี้ 320,000 ครับ damage ระยะ 97.5 cooldown 0.3 วิ skill ยังไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ต้องแตะเลยฮะ skill โอ้โห ถ้าเกิดอัปเกรดใช้เงิน ก็เป็นเท่าไหร่นะ 500,000 750,000 ใช้เงินอัปเกรดขั้นต่อไป 750,000นะครับ โอ้โห อ่ะรอ cooldown หรือว่าสุดท้ายยัง สุดท้ายแล้วมั้ง เอ๊ะจริงๆต้องเป็น 400,000สิใช่ไหม DPS ตอนนี้ 1 ล้านครับ 1,050,000ฮะ มาแล้วครับบอสลองนะครับ โอ้โห ดูฮะ ดูเกราะครับ ค่อยๆเดิน <laughs> นี่คือเลเวลยังไม่เต็มนะทำให้มึนได้ตัวนี้แล้วก็เสกลูกน้องมา มีเกราะมาเพิ่มอีกนิดนึง ลูกน้องมา แล้วก็ลบเกราะไปตืดเปิดก๊อกน้ำทิ้งเลยครับ มึนไม่กลัวครับผมอัปเกรดไป อัปเกรดจากเลเวล9เต็มหรือยัง เลเวล10ยังไม่เต็มฮะมี1เลเวลนี่ไง 400,000 11เลเวลเหรอโอ้อย่างเยอะ damage 380,000ระยะ 100.5 cooldown 0.29 วิ DPS 1,300,000นะครับบอสออกมายืนส่ายหัวเลยเมื่อกี้ไม่น่ามาเลย โอเคอัพไป เลเวลเต็มครับ damage 400,000ระยะ 105 cooldown 0.25 วิ DPS คือ 1,600,000นะฮะ 100% ก็เป็นเท่าตัวก็เป็น3 ล้าน 2นะครับ ตอนใช้ skill เงินก็แพงที่สุด damage เยอะที่สุดโจมตีเร็วที่สุดแข็งแกร่งที่สุดโอ้โหทุกอย่าง wave สุดท้ายมา ลุ้นดู เกราะของบอสครับดูครับไหลไปเรื่อยๆฮะ บอส slow หน่อยครับ slow หน่อย อย่าเพิ่งลบนะครับ unit อย่าเพิ่งลบนะครับ ข้างหน้ามีสปอตไลท์เพียบเลย ไม่เลือกเลยฮะไม่เลือกสปอตไลท์เลย เดินมาที่ Cosmic ของเราแล้วก็กำลังเลี้ยวฮะตอนนี้เลือดลดไปเยอะอยู่ครับ เกราะหายไปแล้วเลือดกำลังลดเดี๋ยวจะมีเกราะมาอีกชุดหนึ่ง ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา ฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหยุดแล้วหยุดแล้วตอนนี้หยุดแล้ว หยุดทำอะไรหยุดปล่อย unit มาโอเคครับไม่เป็นไรฮะ หยุดปล่อย unit มาดีมากดีมากเกราะหายไปแล้วเลือดกำลังจะหมดเลือดกำลังจะหมดเรียบร้อยเย้ นี่คือ Grandmaster ใน Cosmic ตัวนี้นะครับเก่งมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ